ลาเจ้าโบเอ้ยแกหมายเจ้าโบยี่แม่พ่อดอกดูสิขอรายงานตัวเบาฟังลำว่าอยากคู่บ้านอยู่ตามมาสู่ตามมาผัวตามขอบเพื่อเงินสั้นอยู่สถานเมืองใดหมอลำสงบเลยขอกราบเลยขอไข่แม่ละไม่เหมือนมองเดี๋ยวนี้อยู่แหลมทองพร้อมถึงแควนประเทศไทยยังอยู่ดอกหญ้าอายยังสดใสปานแวน และอยู่ในแคว้นเมืองมหาสารคามอยู่ดีธรรมดาลาบุตตาก็เคยเอวกะลอดเกี่ยวบ่ลาบือสาวสงบก็เคยมองเรื่องพวกร่องก็เคยมีเบาฟังลำยินดีอยากเป็นบ่อยากเป็นแฟนประจำอยากเป็นแฟนหมอลำสิไปยามสารคามบ้านโคกลาม แล้วไปบ่นอไปบ่ได้ไปเบิกบานอารมณ์ไปเที่ยวชมทีวีไฟแสงสีสลับแสงยำมือแรงแดดอ่อนๆไปปากพรแก่สบารมีตุกันเหล่ายาทั้งกับแกรมราคาสูงเบิ่งเป็นหยังเบิ่งสาวเมืองสารคามเบิ่งสวรรค์โคกลาม เบิ่งสวรรค์โคกลาม เมืองโคย ตู โอ ละนอ พี่น้องเฮาแฟนฟัง เอ้ย เอาละฮานี่ก็ฟังเอาเด้อก็ฟังเด้อจอไปคุณพอสัทธาโปรดสดับรับฟังสัทธาอย่าปากพวกจะบริจะไปสั่งก่อทำทานสร้างกุศลก่อการหมายเอาประโยชน์หวังละพระคุณแผ่โทษในการทำบุญฟังเอาเด้อละเอาเด้อพ่อแม่ละพี่น้องคนไทยบ้านเมืองเฮามีไปก็มาแทงมาแง่ไพ่ไพ่นอกพ่อแม่ก็ไพ่นอกไพ่ในไพ่ไพ่นอกกูว่าเฮาเมืองไทยลมบ้านพันศาสตร์ลมทำลายพุทธศาสตร์ไปลมลาดบาดล้างจะว่าไพ่ละแล้วนี่ก็จะว่าปีนตาสั่งมากวนมาก่อไพ่นานแล้วก็ไพ่ในแม่พอเห็นอยู่กับตาของนานแล้วเพื่อนว่าขึ้นราคาแพงหลายไอขาดจนจังสีจะว่าลายโอบาทลายโอบาทกับต้นจีสีไปกับปักไปจะไปกันไปไปไตตอนไตตาบของอีหยังจังแม่นคักเข็นเอาเข็นเอาไปเข็นเอาเข็นเอาเข็นว่ามียำสอบป่านน้ำโลตุงพวกคนรวยนั้นเพื่อนจงกดคืนราคาคนรวยนั่นก็รวยพระกันหาทางโกงเอาเปรียบพระกันยำกันอย่าไปกดหมู่กดไป กฎหมายคนกะเลยสิตายบ่มีเขาสิกีทางนั้นละทางที่ดีน้องพี่ก็ต้องอาศัยกันต้องเด้อแม่ต้องรู้จักแบ่งปันกันกินกันอยู่รวยกับจนเป็นคู่ไปของธรรมดาพี่น้องนั่นพี่น้องสาวพาลากาอาศัยเพื่องรัฐบ้านกับวัดก็ต้องอาศัยกันผู้ใหญ่บ้านกำนั้นในอำเภอหัวหน้าพวกผู้ว่านั้นจังหวัดกระเพิงป่าชาชนอำเภอพื้นตำบลจังหวัดเพิงเขตรวมเด้อแม่ละกันเบิดประเทศอย่างเดียวกันคนทางหลายต้องรู้จักสัมพันธ์ไม่ตีมีตัวอากันเด้อกันเด้อเมียพอไปตามเกตตามมีปันกันเด้อปันกันกินอย่างนี้ไปงูเขียวบ่เกี่ยวคนเกิดมาบ่มีพวกมีเสี่ยวกับบริวารสหายเกิดมาแล้วกระต่ายบ่ดินถมมินเนาเป็นนานแล้วไปแก่ตัวเป้าปอไปนักลูกโลกาเกิดเด้อแม่ละมัวเมาตาหนาแป้วแต่ทางใดตายคักแต่ตายคักแต่พอใหญ่ละมารุดเมืองคนอยู่ไปบ่ได้โดนบ่ได้โดนละบ้านเมืองเอกราชเดียวกะตกกะเป็นตาตกเป็นตาลาบาละเออเมืองเขาพี่น้องบ้านเมืองเขาไปเคยเห็นตัวอย่างยะซาเด้อให้พากันยะบางความถูกความรวยให้เด้อแม่ละพากันขนขวยเลี้ยงดูผู้เสียยาสะพากันเบื่อปีศาจเป่าพงพันให้หักหอมนั่นดอมกันจนว่าสิแหลกใจไผมาแยกศาสตร์บ้านเมืองเฮาแล้วศาสนาไก่รักษาเอาไว้คู่เมืองคู่บ้านลาดบัลลังก์ทุกอย่างทุนกระหม่อมจอมขวัญสามสถาบันก็ร่วมยืนยงคงอยู่สามัคคีเด้อหมู่กับพี่น้องคนเฮาบัดเวลาถึงเข้าถูกคนต้องแก่บ่ว่าบ้านพ่อแม่และวัดป่าละไม่พากันพยายามมันหน้าเก่าใส่ให้พากันขับไล่ความเห็นแก่ตัวลาออกแล้วสิได้หัวลานี้นะละมันมวนมันมวนลาบ่ได้มีส่วนใดมีส่วนละบ้านแตกเมืองไก่แม่กะตังจิบหายลาบ่ยังคงอยู่ เบยล่ำกับฟ้อนได้ว่านั่งฟ้อนเนาะ <laughs> เอาล่ะ <laughs> สาลูบรูปไทยยกสองต่อรองกันก็มาใจเย็นๆเด้อแม่ดวง หมอลำสุพัฒน์น้อยลำต่อยเสียงดี ขันลำมิหลีมันต้องไปตามขั้นตอนมัน สิหยุมหน้าหยุมหลังบ่ได้บ้านอยู่ใส บ้านอยู่บ้านทงน้อยทางเขตอำเภอพ้นลูกเมียเฟียคนเฟียก่อยมีเราไปหูจักเบิดคุณของพ่อแม่นี่นะเกิงทอผู้ผาแม่นเอาหินศิลา สร้างซาบ่มีใดฟื้นไม่จิกแม่บ่ออกหอนหลังแม่ใหญ่บางวัติ แม่ใหญ่บางลูกดกสมาหลายคักหลายแน่เถอะเนาะ ลูกแม่ใหญ่บางนี่บ่ไปค้าไปขายบ่เนาะผู้เป็นผัวแม่ใหญ่บางเนี่ย <laughs> เจ้าอ่านไปแล้ว10 คนแม่นบ่ลูกอีแม่ ทึ่งไผ่ทึ่งเอาตั้งแต่ลูกไปน้องเว้ย แล้วฟื้นไม่จิกอีแม่บางกะบอกหอนหลังอันว่าฟื้นไม่หังกะบอกหอนหนาย่ามนำนมบ่มาแม่ทึ่งปิงแม่ทึ่งพังหอนแม่ค้างแม่ถนอมลูกน้อยจนเฮาได้ ว่าใหญ่มา น้อง จนเฮาได้ ว่าใหญ่มา โอ้ย โอ้ย ลานา เพราะฉะนั้น ลูกของแม่บางสุคนนี่เลี้ยงใหญ่แล้วก็เลยตอบแทนคุณ ตอบแทนคุณมารดาผู้เคยเพียรเลี้ยงบ่เปียงป่าเปียงเขาเสียแรงทิมเป่าเป่าองค์พระพุทธเจ้าเฮาได้ว่าเหตุมาเสด็จขึ้นชั้นฟ้าโปรดพุทธมารดาอยู่เทิงดาวดึงสาตลอด3 เดือนได้จังได้ลงมาไต่กรุงกบินทองทินไปโปรดพระปิ่นเก่าบิดาเอากะแห่งตนอันนี้เปรียบเทียบเด้อ เปรียบว่าพระองค์พลนี่เก่าที่เคยมีอายุถึง20 ปีจังบวชสงสางแปลว่าหาทางใส่บุญคุณกุสู่บอนข้าน้ำนมและข้าวป้อนอันเพี้ยนเลี้ยงให้ใหญ่สูง บวชไปแล้วก็ต้องมุ่งรักษาภัยทำวินัยทำจิตใจให้สงบบ่ก่อกวนไว้วุ่นจังสิเป็นบุญใดสมใจเจ้านึกว่าสิได้ขึ้นสันฟ้าวิมานแก้วเหี่ยวใสหากไปทำบ่ได้แปลว่าบวชเสียสักบวชบ่มีความหมายขาดภูมิความรู้อายุ21 ปีนี่ละห่าง คันเป็นลูกพ่อไส้นี่แทนคุณน้ำนมแม่ได้นี่ อายุ21 ปีนี่ละห่าง ไปเดินทางสายใหม่ที่ไกลแสนขอลาทั้งญาติสนิทมิตรและแฟนบวชทดแทนคุณมารดาข้าน้ำนม จังว่าบวชนี้แทนคุณน้ำนมแม่ อุ่มใส่นมจุ่มใส่จูคุณเจ้าอย่าสะลือมันบ่แม่นจูบมือเดียวดิ โจมบอกจนว่า ผู้ลังคนโจมหอดไทยจากกัน ใหญ่แล้วกะจูมคือเก่าเพิ่นมาบวชนี่แทนคุณนำนมแม่จังบ่สือกอกแล้วอันมีไอ้แก้วน้องจังเอาการตอบแทนคุณพ่อแม่นี่คือหนึ่งยามชราสองคือยามเล่าลาจากเราไปแล้วแนวสิแทนคุณใดคือทำบุญหนุนทรงตามพระพุทธองค์เพิ่นสังเกตรอบรู้ละบูไว้กะยังจังบดีกว่าจิถาม อันเจ้าเป็นตัวแทนไฟพอไส้บวชละไป อีแม่ยังบ่
ไปเหมือนแล้ว
แสดงว่าไปบ้านเก่าอีพ่อเด้
ไปบ้านเก่า
เจ้าบวชไป
บอ
เจ้าเหตุหยังอยู่
เบียดอยู่
โอ้ยอันนี้แสดงว่าเห็นบุญคุณเมียหลายกว่าบุญคุณแม่ เป็นคนดีเป็นคนใด เอาเลี้ยงกระสร้างแล้วบ่บวชได้เพิ่นเนาะ <laughs> หมอลำสุพัฒน์ แล้วบ่ท่านได้บวช แล้วก็เลยแต่ว่าเราก็หูอยู่ว่าคุณแม่นั่นเป็นจังไดคุณพ่อนั่นเป็นจังไดแต่ว่า อันมืออีพ่อสิตาย เรียนล่ำกลางเว้นเรียนล่ำกลางคืนอ้อยเนาะอ้อยเนาะอันวันที่29ข่อยรับ3งานว่ะ29 ตุลาเดี๋ยวข่อยจำได้อยู่มืออีพ่อหมอลำสุพัฒน์สิตายข่อยล่ำย่ำมือเศร้าแล้วข่อยล่ำย่ำเที่ยงแล้วข่อยไปล่ำย่ำแรงตื่นมือเศร้าของวันที่30โทรไปหาข่อยเลยอีพ่อตายแล้ว ลูกไปล่ำแห่แหนอยู่อีพ่อตายอยู่บ้านบ่เห็นหอดใจอีพ่อแต่ว่ากับบ่เป็นหยังเขาบ่ได้เนรคุณเพราะฉะนั้นให้หูจักบุญคุณพ่อบุญคุณแม่ก่อนสิเกิดขึ้นมายากซ้ำใดฟังสิคาลานาเว้าคุณโนของพ่อแม่ให้แก่เจ้าพี่น้องเห็นหนูหอมทานปราดเพิ่นได้กระว่างมีมาขนาดนับเอาผู้เขาเป็นปากกาเอาหน้าผ้าเป็นกระดาษเอาน้ำในมหาสมุทรเป็นหมึกจารึกใบบ่เบิดของปองไข่คุณที่เป็นกล่าวไว้มีอยู่สองประเด็นหนึ่งอุปการะคุณสองปรมัตถคุณต่างกันชั้นนี้ปรมัตถคุณสี่ถึงการปั้นแต่งอีพอแปลงรูปร่างให้เฮาได้เกิดดอมเพื่อนว่าถ้าสีพร้อมดินน้ำและไฟลมเพื่อนผสมกันมาจังเกิดเป็นคนได้สีก็ผงเอาไว้บ่เคยไกลเปิดปองคุณทั้งสองสีเบาเฮาท่านดานเอ็นอุปการะคุณบอนนี่สีเก้านี่เห็นบ่สะอ่อนอกบัดนี้ขอย่อยกบอนอุปถัมภ์ไว้แต่อยู่ในขั้นผุนของบุตรประกอบรวมพ่อกับแม่ก็รวมสู้คำซอยถนอมท่านทั้งสองพร้อมเตรียมท่าฐานะการพอทำงานหนักเบากะบ่เศร้าพ่อมืออีแม่ถือขั้นตั้งเตรียมตุนทุนป่าท่อมกายาใหญ่ลุนทนสู่กูสู่แนวกะย้อนหูว่าแก้วลูกมิงสิงสถิตบวชน้ำตีเนี่ย โอ้อันนี้นายสกัดที่เป็นผู้ใดสนะ ผู้ตายน้ำกันว่าเป็นผัวอีเมบางตี ป้าจะมาห้องแห้งเทแม่นหยังก่อเว้าไม่กันนะ หลานตี หาแม่ใหญ่กับหลานผัวอีเมียได้สัน ยังอยู่บ่ ไปตะดู กับว่าเอาสื่อเล่าใส่น้ำเนี่ยเราเห็นว่าก็ได้คอยรับว่าแม่นผัวเล่านวลนายสกัดบ่แม่นผัวแม่นหลานกับว่าเป็นหยังดอก เอาสาลูไปซะก่อนกะย้อนหูว่าแก้วลูกปิ้งสิงสถิตกำลังเน่านอนคิดเดียผู้ทอนเทียมไก่แนวใดๆเพชรห่อนอดอ่อมคารำอยู่ย่านแต่ลูกผู้หูในท้องบ่สบายก็ว่าสิแขนใหญ่เคลื่อนขอดบุตรธิดาก่อนสิถึงเวลาว่าแม่นานเดาหายเสียงความตายเสียงความลมนารู้ตนบัดคอดลูกถูกอยู่ใต้ลุมป่ามาห่มทอนบอนเดียวอีแม่บางเบ่งจนว่านาบิดเบ่งจนมานาเบี้ยวเหียแตกจางตายทรมานเหลือหลายบ่ตายจังยังข้างจากเสียงค้าง เสียงห้องไผเห็นจะหูคาคุณมารดานี่ทุกหายซ้ำตายแล้วเกิดไม่คืนผู้ลังคนสมัยก่อนมีแต่หมอตำแย่สลบไปบ่ฟื้นขึ้นเต้ากลับมาแปลว่าถึงเข้าเคาะซอยเหลือบ่มีใดเลยตายไปแปลว่าลูกนั้นขาอานิจจาผู้เพศอ่อนโออานาถสินเดดินส่วนไหลก็ว่าลูกสิใหญ่ออกจากคันมาทั้งบิดอนมารดากะซึนสมสมแบงจัดแจงอาแนวเลี้ยงอุปถัมภ์ป้อนมามย่ำลูกยิ้มเดียวย่ำใจสู่ซื่นสมก็ว่าลูกสิมุมเตือบใจแข็งแรงพ่อกะแพงเพี้ยนหักแม่กะแพงเพี้ยนหักดังตาสองกำบุปถัมภ์โบสลาถนอมมาจนใหญ่หินกะบ่ให้ไตให้กะบ่ให้ต้องปุนป้องสอยถนอมอีกทั้งสอนสังพ่อแม่ลูกอยู่ในคองถือว่าเป็นคุณครูก็ไผ่ไทยบ้านบูรพาอาจารย์แท้คุ้มแก่สอนสั่งลูกกะยังก็แอหัดเป้าเก้าขัน <laughs> เอ้ยว่าจังไหนเนาะคุณเจ้าพระเอ้ยพ่อกับแม่บ่ขี่การสอนสั่งแต่ความดีผิดกติคือคู่บอกนอนสอนไว้หากถึงไว้ผ้าเข่าลงเลียนเขียนอ่านหนักแม่นพ่อแม่ทานผ้าเข่าดังเก่าเอาให้คนลูกเบาว่าลูกมิงแวนตระกูลให้สมบูรณ์เสร็จสับคู่ส่วนขันไว้สิมีผัวมีเมียบันิสุภัทรเพิ่นพิจารณาให้จัดสรรปันแต่งแบ่งสมบัติให้พร้อมควันย่องยกประคุณแม่นว่าลูกบาเต่าไปก่อเรื่องเดือดวุ่นทำให้เกิดโมโหลูกของคือเบิ่งคักเบิ่งเนี่ยแต่เป็นจังไดเดี๋ยวนี้ อันสาวสุดเขียวนี่เป็นจังได มันคือเบิ่งคักแต่คนสิได้เก็บค่าเบิ่งดอกได้บัดเดียว <laughs> แล้วแม่นว่าลูกว่าเต่าสิก่อเรื่องเดือดวุ่นทำให้อินมันก็จะยิ้มใส่เพิ่นคักหลายแม่ บ่เต็มบาทปานไหนได้เจ้าจะซ่าอะไรเด้อนี่เห็นผู้ใดมันยิ้มใส่เบิดได้นี่ แม่นว่าลูกว่าเต่าสิก่อเรื่องเดือดวุ่นทำให้เกิดโมโหลูกของตัวกะตามตีสวรีอภัยซ้ำกะยังคำเด้อยังลาว่าจ๋าเว้าอ้อยบ่ถือซาซ้ำจอยหอยว่าแต่สิ่งดีใจของแม่กะหักเป็นจังสี่ตั้งต่อบริสุทธิ์เป็นพระพุ่มของบุตรโมทิดาโดยแท้เฮาควรแลขึ้นข้างข้าวหลังเกิดก็เฮาสิหวนคิดพอประคุณทานดานเห็นบัดนี้ขอก้าวเน้นถึงบ่สะอ่อนอกบัดนี้ขอย่อยกบ่อนอุปถัมภ์ไว้แม่นลูกสิเฮ็ดบ่ดีพ่อกับแม่ก็ยังอภัยให้ลูกตลอดแม่นจังไหนก็ยังเป็นลูกเจ้าของคือเก่าเพิ่นว่าขี้ไล่พ่อกับแม่ก็ว่าดีคันมีคนเว้าว่าลูกของเจ้าสมาสัวแท้น้อง โอ้ยเครียดหลายตัวแม่ ขี้ไล่ปานไหนก็ว่าดีคือเก่าพอฉะนั้นคุณของพ่อแม่นี่นักเก่งท่อผู้ผาแม่นเอาหินศิลาสางซาบ่มีใดทางนั้นอยากยาวแล้วเอายาวให้เพิ่นโลดบดีล้ำนิท่านกะยาวล้ำบุญล้ำบาปกะยาวเอายาวบัดนี้ เอาจังสี่ซะเปียง ตกลงกันซะเปียง คันพวกเจ้าฟังเพลงคักคักคักแล้วสิร้องให้จัก หาเพลงแล้วให้ข่อยล้ำบ่ ตอนนี้อยากฟังเพลงหยังขอมาเลยดีกว่าสิน้องเขาร้องไงนี่ เอาฮะเนี่ยผู้เบาตอนนี้เอาลันเดลุงตอนนี้มาเอาลันเดลุงและสิจุงกะลังละผู้ฟังมันเยินมันเยินจะเดินไปหนาก่อนมาต่อเอาลันหัวละฮะนี่ก็ฟังบ้านบ่เดินบุญแล้วบาไปเขาวัดฟังทำบุญแล้วบาไป อีหลาต้องจ้างไปฟังอยู่เฮียนผู้เดียวโลด อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้เพื่อนเผือกันแม่สิล่ำให้อยู่แล้วล่ะ เอาฮะนี่ขันบุญแล้วบาไปเขาวัดฟังธรรมเดือละหมอลำก่อนหมอลำก่อนละจะหมอมีกับไปขอละฟังสินมวนสินมวนมวนสินมวนสินสินมวนสินมวนสาธุชนมีส่วนแห่งความเข้าใจบาปบาปนี่ผู้ใดทำลงไปเข้าหลังเดือดร้อนบาปป้าปังแต่ฟังสากลสัวสามหมอหมดไปกองตามเจ้าของตามเจ้าของบ่ไรบ่ลาบ่ว่านี่หรือพระเท่าแก่ตายายบ่เรียกเจ้าบ่เรียกไกลละตลอดพ้นภัยบาปนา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  นาเนื้อรังละนำไหลไปนำจิตนำตูบาปบาปนี่ทำให้ทุกข์พระโลโลกนี่โลกไม่บาปนั่นเด้อละละเด้อแม่ใหญ่เกิดจากเจ้าของบาปบาปนี่มันคือความมัวหมองตัวเองตกแต่งตกแต่งเด้อละทั้งบาปไปเกิดสามแห่งกายใจว่าจาหนทางบาปมันเกิดมารวมกันอยู่นี่บาปทางกายน้องพี่น้องพี่ขามูละของอย่าเป็นคนจองออกจะหาเล่นเมียเพื่อน เอาฮานี่ยานาแล้วอย่าเป็นคนเจ้าห้องอาเล่นเมียหมูทางว่าจ่าบ่ตู่ความเท็จหมูสาพูดคำหยาบแล้วว่าจาไรคุณประโยชน์บาปทางกายคิดโกรธอาฆาตจองเวรความคิดโลภเด้อเกินเกณฑ์อยากใจของหมูความเห็นผิดโซโลบ่ถึกต้องของทำแฟนหมอลำผู้ใดยานบาปกรรมพากันหลีกเว้นหลีกเว้นอย่ากระโดดโลดเต้นอย่าไปเอ็ดไปหาผู้ใดมีบาปหนาไปอบายทุกหายตายไปแล้วไปเกิดในภาคใต้ปากไฟนะโลกตกหลุมในนิริยาบาลคุ้มเบาหอกแตงต่างจังว่าเลือดไหลล้างกอกน้ำทองแดงซุ่มพอใต้ผู้ใดบาปแห้งไหลไปอบต้นไม้ ตายไปแล้วไปอบต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่น้ำแท่งลางไก่แท่งมาขายเก็บตายห้องไงยาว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 โทษแต่ก่อนเจ้าเก่าหลักเล่นเมียเก่าผู้ใดไปลาเก่าเมียเก่าเป็นบาปพอใส่รู้นั่นอำนาจโลใจพันยาตายไปแล้วไปอบต้นกิมรีน้ำเยาวขาศอกข้าศอกขึ้นไปสูงแงนตอดไปจิกหัวสมองถอยลงมาอะไรกาศบทองขาบหลังน้ำในแม่น้ำน้อยหำใหญ่เยาหำใหญ่กาขาบไปกินถอยลงมาทางดินเถือกมากระจากกัดจากกัดไปบนกากบากบนกากบากก็อยากกำมั่มกันมีบาเพงกากามาคาบหำใหญ่ เอาฟังเด้อฟังเด้อซุ่มผู้ฟ้อนอยู่หน้าห้านลำเด้อเสียแดงกะสร้างเสียเขียวกะสร้างเสียไล่กะตาม คันหูจักว่าข้าเจ้ามีผัวแล้วอย่าคิดใจ เบิ่งซื่อๆแก้มบูตู้น้องบ้านตานอย่าขั้นแขวใส่มันเด้อมันสิบาป ปล่อยไว้หันละผัวเขามีเขาสิขั้นกันแจงผู้มีสิทธิ์ดอก เฮาบ่มีอย่าไปคิดในห่างไกลอย่าไปกลัว ผู้ลังคนขันเห็นผัวเขาสื่อเผือผันไปเมืองนอกหยอกหานั่นต่อยหานี่มันเลยหนีตืมกันเด้อพัดเด้อ เอาฮะนี่ขันบุญนะแม่ละมันเกิดอยู่แต่โลจักหรือเปล่าละตำนานบอกตาว่าบุญนี่มันเก่าบุญบ่ตันบุญบ่ยาวละบ่สูงบ่ต่ำโตนั่นแล้วกะบุญนั่นละว่ากำละเบาตามความหมายบุญเด้อแม่ละมันมีอยู่หลายถูกผลถูกจอมน้ำหัวหน้าน้ำหัวหอมน้ำบวกน้ำตุกอยู่น้ำแดดน้ำลมน้ำลูกน้ำเราน้ำอะไรไปละบานกับอารามอารมณ์น้ำดังอยู่น้ำหัวอยู่น้ำหางน้ำไปน้ำหยอดอยู่น้ำตับน้ำปอดไปน้ำเนื้อน้ำหนังบุญเด้อแม่ละอยู่น้ำต้นหังต้นแดงต้นดูอยู่น้ำเทียนโสโกมาดอกไม้บูชาบุญอยู่น้ำนั้นศาลาเจดีย์พระธาตุปราสาทอยู่น้ำหอปราสาทไปหอมแปงแจงโม่อยู่น้ำกล้วยอันพะโลกล้วยหอมกล้วยไข่โบอันนั่นนาเราอยู่น้ำกอบรักษาเอาน้องให้มันคุ้มเด้อพวกเจ้าสองคนนั่น เบิ้งน้องให้มันคุ้มเด้อ เอาไม่หนังอีกนี่ก็ได้ เอาฮานี่บุญนาแล้วล่ะอยู่น้ำก่อไฟบักเลบักแตงน้ำบักปักบักแป้งบักแปรบบักตัวอยู่นั่นแหละบาน้ำหัวผักบัวล่ะกระเทียมผักชีอยู่น้ำหัวกะหล่ำปีผักใจผักหอกบุญอยู่น้ำบักกอกกะบักกะมักเนาน้ำผักกาดขาวกาดเขียวกาดหออยู่น้ำดอกนั่นเห็ดกอเห็ดปวกเห็ดไข่อยู่น้ำหลอดน้ำใจน้ำโคกน้ำสากน้ำสากอยู่น้ำท้องน้ำปากกะน้ำตีนน้ำมือเบามานี่ละมาคือบุญเหมือนทุกแห่งบุญละนั้นคือความสุข อ้าวบุญละนั้นละคือความสุขถ้าคนไหนมีทุกข์แปลว่าคนมีกรรมบุญละคือการกระทำบุญละคือการกระทำคือลูกไม่ใช่บางเหตุใดไม่ใช่บางนี่ละการกระทำบุญเด้อ บุญละนั้นละคือความสุขถ้าคนไหนมีทุกข์แปลว่าคนมีกรรมบุญละคือการกระทำบุญละคือการกระทำลูกแม่ใหญ่บางละพากันกระทำถ้ามัวนอนเขาห่ำเลยไม่ได้ทำบุญบุญละนั้นละคือความสุข บุญละนั้นละคือความสุขถ้าคนไหนมีทุกข์ไม่ได้ทำความดีบุญละคือคนความดี บุญและคือคุณความดีถ้าเราทำอีหลีมันจังได้บุญถ้าเราทำอีหลีมันจังได้บุญบุญบนนี่แก่คุ้มท้องก่อนใหญ่บุญบนนี่แก่คุ้มท้องก่อนใหญ่ขโมยลักบ่ได้ไปตายแล้วจังเอา แลนออบสมัยสยามเมืองยิ้มพิมพ์ใจ แลนออบสมัยสยามเมืองยิ้มพิมพ์ใจ ใครมาใครไปโอภาปาใสไมตรี วัฒนธรรมงดงามโดยประเพณี บ้านนี้จะแม่นฟ้อนงามฟ้อนคองเนาะคอยล้อทาให้ตี